Hello, so we're getting ready for rehearsals.
Rehearsal.
Dun dun dun.
ต้นต้นต้น
Dun dun dun.
มาว่าแองจี้ I love you แอนชิลี เธอแกล้งฉัน you แกล้งฉัน
คิดถึงกอดที ไม่กอดเหรอ นี่เอานี่ไปเอาไปได้เลยเอาไปเลยหมดแรงเลยใช่ไหม
นี่นะคะ ส่งของลับแล้วหนึ่ง
แล้วก็แม่มี
นี่ยื่นเลมอนนี่คือของลับของแอนชิลี เลิศ เลิศ แอนชิลีแอบทักทายแฟนคลับหน่อยค่ะ รู้ไหมว่าใครเอามาให้คะถูกต้อง เก็บไว้ให้แล้วค่ะ รักไหมคะเธอลืมของเยอะนะคะ
ไม่ใช่เก็บกวาดแก้วกาแฟด้วย
แอนชิลีแอบทักทายหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะทุกคน
เออ
เป็นไงบ้างคะ
ทุกคนมารอเชียร์หมดเลยเนี่ย ตอนนี้ที่ไทยตี 2นะคะ แต่คนเข้ามาให้กำลังใจแอน 2,300 คน
โอ้ยน่ารักอ่ะ
นี่แม่ถามหน่อยว่าวันนี้แม่เห็นเขาซ้อมมีลงบันไดหรือเปล่าสรุปมีเวทีมีบันไดเนาะ
มีค่ะมี
แล้วแอนเป็นไงบ้าง
ก็โอเคค่ะได้ไม่ห่วง
สวัสดีค่ะ
ไม่ห่วงเรื่องเดินเลยค่ะ
ไม่ห่วงเรื่องเดิน
ไม่ห่วงเลย
บันไดเนาะรถ
เลิศ
ดีค่ะเดินดี
เออ เดินดีหนึ่ง
ดีจริงด้วย
เราเป็นยังไงบ้างคะแอนที่ผ่านมา อยากฝากอะไรโค้งสุดท้ายถึงแฟนๆหน่อยเร็ว
คิดถึง
คิดถึงไหม
คิดถึงทีมมาก
คิดถึงแอนมาก
คิดถึงแบบมากๆ แต่ว่าแบบ
มันก็ต้องซ้อมอะเนาะ
มันซ้อมหนักค่ะวันนี้ซ้อม 7 ชั่วโมงอ่ะ
เลิศก็ไม่ต้องห่วงนะของแอนเก็บมาให้หมดแล้วนะคะ
นี่เดินเดินลงบันไดให้แม่ดูนิดนึง
อ่ะเห็นเขาบอกว่ามีบันไดด้วยแอนทำเป็นแกล้งๆลงมาหน่อยแบบ
แม่อยากเออแม่อยากเห็น
ฉันลืมของใน
อ่ะลงบันได
dining room ไปลงบันไดค่ะ
ว้า
เฮ้ย แกง
ก็เขาก็นั่งเฉยๆนั่งเล่น
ฮัลโหล
Happy birthday พอล่า
Happy birthday
Hi
เขาก็นั่งเล่นเฉยๆเขาก็ปล่อยเด็กไปเด็กจะเดินยังไงก็เดินไป แต่จะนั่งดู
โอ้